คุณยายมาบ้าน ขอจะก่อนด้วยจ้า
บ่ได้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 
มันเป็น
มันต้องมีแนวแก้ ถ้าบ่มีแนวแก้น่ะมันร้องบ่ได้
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
มันของมันคา มันต้องมีอ้อมีคาย
เอา โอ้ย
ยามเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะจั่งสิได้คาย
เป็นนักร้องอันนี้ต้องจองข้ามปีบ่
ยองข้ามปีจ้ะเดี๋ยวนี้กินออกงานหลายกินคอแห้ง
น้องจินบ่มีแนวลองบ่ซะ
บ่มีแนวลอง
เจ้าบ่เอาหยังให้น้องจินลองบ่
แต่บ่มีแนวลอง
นี่
เห็นแล้ว
จินเห็นทางใต้เหรอติ
จ้ะ
ก้มมาทางใต้ก็ได้น้องจิน
อันขยันตัวแตก
เหมือนคน
อัน
น้องจินเป็นศิลปินน่ะฮัดให้มันมีมารยาทหน่อยเด้อ
กล้องบ่ค่อยดีจ้า
ไปกระตดใส่แดนเซอร์เขาเจ้าแน่ตดใส่ท่านผู้ชมอยู่หน้าฮ้านแน่บ่หรือแนวใด
ก็เขาเจ้าบ่ได้ยินดอกพอดีเสียงกลองดังจ้ะ
น้องจิน น้องจินมาพ่อยามใดน้องจินน่ะมักให้เนาะนี่เนาะ
มักค่ะนี่มันยาวดีค่ะ
โอ้ย
กินมักแบบยาวๆจังซี่แหละ สั้นๆป้อมๆคือมักทั่วปีน่ะกินบ่มักจ้ะ
มันเป็นหยัง มันบ่งามบ่หรือมันเป็นจั่งใด
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
ค่ะ
มันสั่นโพดมันป้อมโพด
เออ มันสั่นโพดมันบ่สะใจเด้อจ้ะอยู่ทางเทิงนี่บ่
เออทางเทิงนั่นน่ะเห็นอีกบ่หั่นน่ะเทิงเทิงเทิงอีกน่ะ
อ๋อ อ๋อตีนกะ
เออ
เตี้ยตีนกะเย็กขาก่อนเด้อจ้ะตีนเตี้ย
เออสำพอจินแล้วมักยาวๆเนาะจินเนาะ
เออ กินแบบถึงปานใดจ้า
เออ เออเอาเก็บเอาจิน
กิน
สั่งน้องจินเด้เนาะ
โอ้ยมานี่ก็
เอาเมียนมักคักเนาะน้องจินเนาะ
อันเอาจนเกลี้ยงแล้วจ้า ผู้ใดมานำหลังก็บ่ได้เก็บดอกจ้า
ของเจ้าของนี่ก็บ่ได้แดกเลยเจ้าของ
อันสูบ่ต้องสิแตกดอก
<laughs> น้องจินน้องจินเอาไปเบิดโคตรเลยบ่น้องจิน
ก็ส่องเจ้าสิปิวเด้อเว้าดีๆเด้อ
<laughs> ซ่องหยังน้องจินยึดไอ้น้องจิน
กินน่ะไปอยู่ทุกช่องค่ะ
ยึดทุกซ่อง
บ่ได้เข้าแต่ช่องคลอดค่ะออกมาแล้ว
เออ
ฮุบเอ็มเต็มเอิกนี่แหละน้องจินนะ
อันนี้ไม่ใช่จินตลานะคะอันนี้เป็นจินตะเหลอค่ะ <laughs> เพราะว่าลูกคอจินตลาประมาณ9ชั้นแต่อันนี้ลูกคอประมาณ30กว่าชั้นค่ะ
30%เอาบ่อยู่จ้ะ
เอา บ่แม่น ลูกคอซ้ำตึกใบยกคุณบ่ซั่นน่ะ
ไหวว่ามันสูงกว่าหันแล้ว ไม่ได้เอาเยอะจ้าเอาหมดเลย
ทางนู้นบอกยาวเยอะ <laughs> ป้าน้องจินหอบไปเลยติใส่เบิ่งดู ป้าเอาเบิดโคตรเบิดวง
บ่ได้หอบค่ะฮุบเอา
<laughs> ไปสั่นโชคดีเด้อน้องจินโชคดี
มื้อ นี้ใส่กรุ๊บ แล้วก็ฮุบเอามักทั่วค่ะ
เออเบิดสุอย่างสุแนวเอาโลดน้องจินน่ะ ไปแล้วบ่ บ่แม่นมิสยูนิเวิร์สนะคะ อันนี้มิสอะไรดี
มิดอีหลี
<laughs> อะไรบ้างน้องจินวันนี้น้องจินได้อะไรบ้าง
กินได้
น้องจิน
กินได้
ผักสะแงงนะคะผักสะแงง
ผักสะแงงค่ะ ไม่เคยกินหรอกค่ะ
เหรอคะเอาไปทำอะไร
กินก็อยู่กรุงเทพเป็นส่วนมาก
จำนวนมากค่ะ
เป็นจำนวนมากก็เลยมาจะมาลองกินผักสะแงงค่ะ
เออ เออแล้วก็ได้มะถั่ว
แล้วก็ได้มักถั่วค่ะจะไปตามปิ้งกับปิ้งกบก็เพิ่งจะหัดกินนี่แหละค่ะ
อะไรอีกคะน้องจินน้องจินเอาอะไรอีกคะน้องจินล้างผ่านอะไรไปอีกคะ
อันนี้ค่ะไอ้นี่ ดอกไม้ค่ะ
ตัวขี้เหร่น้องจินไม่เอานะคะ
เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ มาไกลขนาดนี้จะเอาขี้เหร่ ไม่เอาค่ะ
โอ้ย น้องจิน
จินไม่เอาค่ะ
น้องจินคุ้มจังเลย
ปิดดากแล้วนะคะ
ไปไป น้องจินโชคดีนะคะ โชคดีนะคะ ไป ยิ้ม ยิ้มแล้วบ่นะ เสียงรถน้องจินนี่โพดอะเนาะ
กินไปแล้วนะคะ